จากเรื่องน้ำท่วมนะคะมาตรวจสอบสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า กันในช่วงนี้ ตอนนี้ตัวเลขยังไม่มีปัญหาคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ในพื้นที่กทมวันนี้ไม่มีจุดไหนนะคะที่มีฝุ่นสะสม แต่จะมีเฉพาะพื้นที่ปริมณฑลและก็สมุทรสาครที่ค่าฝุ่นนั้นเกินค่ามาตรฐาน ในระดับที่เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพค่ะโดยคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้นะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ จากข้อมูลของเว็บไซต์ แอร์ โฟร์ ไทย เมื่อช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์สีฟ้าก็คือดีมาก สีเขียวคือดี สีเหลืองคือปานกลางค่ะ โดยเขตที่มีค่าฝุ่น PM สองจุดห้า สูงสุดในกรุงเทพมหานคร ห้า อันดับแรกนะคะ อันดับหนึ่งเขตหนองแขมค่ะ สามสิบสามจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันดับสอง เขตทวีวัฒนา ยี่สิบเก้าจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันดับสามค่ะ เขตคลองสามวา ยี่สิบหกจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันดับสี่ เขตวังทองหลาง ยี่สิบสี่จุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันดับห้าค่ะ เขตตลิ่งชัน ยี่สิบสี่จุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่แม้ว่าค่าฝุ่นนั้นจะสูงสุดแต่ว่าก็ไม่เกินค่ามาตรฐานนะคะในวันนี้โดยในวันนี้ค่ะในพื้นที่ปริมณฑลมีจังหวัดเดียวที่ค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานก็คือที่สมุทรสาครอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
แต่ว่ายังไงตามทีคงต้องระวังเหมือนเดิมนะ เพราะว่าอากาศเริ่มแห้ง
ค่ะ อืม
เหนืออีสาน กรุงเทพ
ค่ะ
อันเนี้ยอากาศเริ่มเย็น อากาศแห้งแบบนี้ PM สองจุดห้า เดี๋ยวมาขณะที่ใต้ก็ระวังฝนตกหนักกันต่อนะครับ
ใช่